มีพานดอกไม้ธูปเทียนมาด้วย ที่เธอจะมาลาใคร หรือว่าเธอ
ใช่ ฉันได้ทุนมหาวิทยาลัยโคลัมเบียกรุงนิวยอร์กสหรัฐ ก็ที่เราคุยกันไว้ เอามาอยู่ในกำมือเรียบร้อยแล้วจ้ะ <laughs> ฉันจะมากราบลาคุณพ่อ คุณแม่เธอไปเรียนต่อ
จริงเหรอ โอ้ ดีใจจัง ดีใจด้วยนะละไม้
ดีใจ แล้วทำไมทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ล่ะ หรือมหาวิทยาลัยนี้นะมันไม่ดีจ้ะเฮอลี่
โอ้ย ไม่ดีอะไรล่ะ ที่ฉันทำหน้าอย่างเงี้ยเพราะฉันอยากจะไปบ้างจนอกจะแตก เกหลงก็ไป ทวีรัตน์ก็ไป เธอก็ไป คุณโรจน์ก็กำลังจะไป เหลือฉันอยู่ยอมเฝ้าสมาคมศิษย์เก่าอักษรคนเดียว เพราะพ่อแม่ห่วงมาก ไม่อยากให้ไปไกลหูไกลตา
โอ้โอ้โอ้โถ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 อย่าจ้าจ้าไม่ต้องไม่ต้องทำเสียงจะร้องไห้งั้นหรอก
อื ม
ดิเธอก็ลุกขึ้นมาเคี้ยวบ่อยๆสิ เดี๋ยวท่านก็ให้ไปเองอะ <laughs> เออแล้วแล้วคุณสาโรจจะไปเรียนที่ไหนคะ
ก็กำลังชิงทุนไปทำโทเอกที่โอไฮโอสเตทอยู่ครับที่อังกฤษที่ครับ